ไปต่อกันที่คดีฆ่าหั่นศพจังหวัดอุดรธานีนะคะขณะนี้ตำรวจยังจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุไม่ได้
กับ
แต่ปรากฏว่าไปเกิดเหตุสะเทือนขวัญขึ้นในพื้นที่ใกล้เคียงกันค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพูพบชายวิกลจริตถูกฟันคอเกือบขาดนะคะ นอนเสียชีวิตอยู่ริมถนน ตอนนี้ตำรวจสันนิษฐานนะคะว่าคนร้ายอาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องค่ะ
ครับผมคือตอนแรกนะฮะทางสภ.เมืองอุดรธานีเนี่ยก็ไป ตามตัวผู้ชายที่เมื่อวานนี้เรียนไปว่ามีกล้องวงจรปิดสามารถจับได้แล้วคาดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนก่อเหตุเป็นชายวิกลจริตนะครับปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้วไม่ใช่ฮะไม่ใช่คนก่อเหตุนะครับแต่ว่าตำรวจก็กำลังตามหาคนร้ายอย่างต่อเนื่องจนไปทราบข่าวว่าที่ อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยนะฮะมีผู้ชายวิกลจริตคนหนึ่งถูกฟันคอเกือบขาดชื่อว่านายสำราญศรีมุ่งคุณนะครับเสียชีวิตอยู่ริมถนนบ้านราชเกษมศรีโนนงามตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาซึ่งมันเป็นเส้นทางเดียวกันจากบ้านของคนที่ถูกฆ่าหั่นศพนะฮะบ้านของคุณปัญญาทองศรีอายุ50ปีตำรวจก็เลยคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นคนร้ายคนคนเดียวกันตอนนี้ก็เลยประสานทางตำรวจที่สภ.สุวรรณคูหานะฮะช่วยกันประสานตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะคือที่บอกว่าอาจจะเป็นคนคนเดียวกันเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะคะเพราะว่าตำรวจเขาตรวจสอบเส้นทางค่ะเส้นทางจากกระท่อมปลายนาจุดเกิดเหตุที่ฆ่าหั่นศพที่อำเภอกุดจับ 15 กิโลเมตรคือจากนั้นเส้นทางที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดมีการเดินทางไปต่อนะคะที่อำเภอสุวรรณคูหาอีก 50 กิโลเมตรและก็ต่อไปยังจุดเกิดเหตุ 10 กิโลเมตรห่างกันเพียงแค่ 75 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
ครับ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าถ้าประชาชนพบเห็นหรือว่ารู้เบาะแสก็ให้รีบแจ้งตำรวจทันทีค่ะ
ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญนะเพราะว่าฆ่าไปถึง2ศพด้วยกัน